ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่จะจะมาพบกับเรานะครับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับที่จะมาทำการไลฟ์สดนะครับวิเคราะห์ภาพรวม ต่างๆทั่วโลกนะครับ รวมถึงหุ้นรายตัวนะครับท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ Facebook ของเราเลยนะครับก็คือไอร่าแฟนเพจไอร่าเลยนะครับหรือไม่ที่ก็ Money Station นะครับก็จะพยายามตอบคำถามทุกคำถาม แต่ให้ถามคนละสองคำถามพอนะครับเพราะว่า คิวเยอะ นะครับภาพรวมตลาดเองก็ยังคงทรงตัว นะครับ ก็คงยังทรงตัวอยู่แถว double top ที่เบรกขึ้นไปแล้ว นะครับแล้วก็ทรง จะยืนนานๆมากก็ไม่ค่อยดีนะครับ นะครับเพราะว่า หลายวันเกินละ เดี๋ยวมันจะย้วยลงมานะครับเพราะว่าเอ่อ Moving สิบนะครับ คือตอนนี้เราทดสอบ moving เส้นสิบวัน นะครับ อยู่ที่บริเวณนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บวกลบนิดหน่อย นั่นตรงนี้นะครับ ตอน moving อยู่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะครับก็ สู้กันตรงนี้นิดหน่อยนะครับ วันนี้ลงมาหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็จะมีสัญญาณซื้ออีกทีก็ต่อเมื่อทะลุ หนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบสาม ขึ้นไปได้นะครับภาพรวม ต่างประเทศวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราเราก็นิ่งๆมานะครับอินโดนีเซียวันนี้ลบ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ลงไปเยอะกว่านี้นะเด้งขึ้นมาหน่อยแล้ว อันนี้ก็อยู่แนวรับ moving เช่นเดียวกันนะครับห้าสิบวัน ของเราแข็งแรงกว่านะครับของเราเส้นสิบวัน ตัวอื่น น้ำมันก็นิ่งๆนะครับ ก็ภาพรวมๆเนี่ยดัชนีไม่ค่อยเปลืองดัชนีมากนัก นะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการโรเตท คือถ้าเรานับคลื่นนะครับ นับคลื่น เดี๋ยววันนี้มันนั่งนับคลื่นกันเล่นโต้คลื่นกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้เราไม่นับนะครับเรานับในหนึ่งคลื่นที่หนึ่งนะครับอันนี้คือซิ คลื่นสองพักใหญ่เลยนะครับจะขึ้นกำลังขึ้นคลื่นสามสามหรือห้าก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรกันล้วนๆนะครับเป็นคลื่นของการเก็งกำไรนะครับแล้วก็ จะเห็นได้ว่าหุ้นใหญ่ๆไม่มาแล้วนะครับโมเดลทีมเนี่ย จะมีแต่หุ้นตัวขนาดกลางขนาด ขนาดกลางเป็นขนาดเล็กเป็นส่วนใหญ่ที่ เล่นกันสนุกสนานเลยนะครับสำหรับ บวกกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ต้องหาหุ้นเล่นให้ดี นะครับเพราะหุ้นใหญ่ก็จะพักนะครับดัชนีจะไม่ค่อยเปิดเมื่อไหร่ อืม จะเห็นได้ว่า หมุนไม่ทั่วนะครับหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างซึ่งวันนี้เราก็เชียร์ไปหลายตัว นะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เค ก็ยังคงขึ้นต่อ นะครับมัน หมุนมาหมดเลยนะครับเซฟโก้ ไปดูในบทความได้นะครับ เราเขียนไว้หมดแล้ว นะครับว่าเล่นได้อีกค่อนข้างไกล เรามาดูตอบคำถามกันดีกว่านะครับ น้องเมย์นะครับ สวัสดีครับ ท็อป ไทยออยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เริ่มมีแรงสู้สู้สู้กันอยู่ ในเมื่อวานนี้ เริ่มมีแรงซื้อ เข้ามานะครับในในใน ตรงนี้ก็ strong support นะครับห้าสิบเก้าบาท นะครับ บี บี แอล ไม่น่าเล่นน่าเบื่อแต่มันก็ยังเกาะเส้นได้นะเก่งเหมือนกันนะ แล้วเราก็อยู่ร้อยยี่สิบสาม สวัสดีสวัสดีครับ แฟนคนสำคัญสวเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคุณหน่อย คุณพลอยชนก ทิศทาง ไอ อาร์ พี ซี โดนตบอยู่นะครับ short term ก็ พักฐานอยู่นะครับ พักฐานอยู่ในตัวของ ก็สู้กันอยู่นะครับเส้นสิบ สิบวัน ตรงนี้เลยนะครับสามเจ็ดสอง นะครับจะเอาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็มีแนวรับถัดไปก็สามหกสี่แต่ถ้าสามหกแปดเราอยู่ก็ ก็ต้องมีสิทธิ์ตีกลับไปสามแปดหก สามแปดแปดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอบให้อีกแล้วนะครับ แฟนที่น่ารักนะครับคุณหน่อย นะครับ ปูนใหญ่ ก็มี buy signal นะครับ ก็แท่งเขียว วันนี้ก็มีอีกแท่งหนึ่งก็ไปลุ้นที่สาม สามเก้าแปดนะครับ สามเก้าแปดสี่ร้อยบริเวณนั้น แล้วถ้าเบรกได้แต่ก็มาดูอีกทีถ้าอย่างนั้นจะแสดงว่าไปได้ค่อนข้างไกลแล้วก็ ตรงนี้นะนอกจากที่นี่เข้าบายนะครับเราก็ยังงงๆอยู่ว่าในราคาปิโตรเคมันขึ้น นะครับจากห้าร้อยกว่าเหรียญขึ้นมาเก้าร้อยกว่าเหรียญจะทำให้ราคามันไม่ไปสุดท้ายก็มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ คุณสาครสวัสดีครับ คุณเอม โอ เอส พี สวัสดีครับ ไม่มีอะไรฮะ โอสถสภา ไม่ขึ้นไม่ลงเลยนะครับ คุณหริตานะ เค ที บี ก็ที่เดิมอ่ะ สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด หกนะครับสำหรับกลุ่มไทย ส่วนฐานไทยก็บาทยี่สิบ คุณแสงระวี ครับถามทัสโก้ เก็งกำไรกันหมดเลยนะครับ แนวต้านก็อยู่ประมาณนี้ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ยี่สิบสองเลยนะครับ บีกริม จำได้มันเป็นขาลงกันหมดแล้วนะครับในในหุ้นกลุ่มพลังงานนี่ก็เหตุผลหนึ่งว่า ทำไมฝรั่งขายทุกวัน น่าจะขายตัวนี้แหละ โอ้ target สามสิบเก้าบาทนะครับ ล็อกเล่ L O X L E Y ก็ยังเป็น Net Profit Run ได้นะครับมันยัง ไม่มี Reversal Pattern ขึ้นแข็งแรงมากนะครับ ส่วนปูนใหญ่ อย่างเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับ นะครับ คุณธนากร ที เอ็ม บี ตอบไปแล้วนะครับสามเซฟโก้ เท่าไหร่เอ่ยเมื่อวานทำไปก็จำไม่ได้แล้วลืม ก็ประมาณห้าบาทสามสิบ ห้าบาทสี่สิบประมาณนั้นนะครับ เอส ซี พี มาฟาด มันนี่สเตชันนะครับ อ่ามาวันเดียวจบ นะครับเป็นดับวิญญาณเฉยเลย ขึ้นไม่ได้เลยนะครับ คิวเงา ไม่สวยกำลังปรับฐานลง นะครับแนวรับอยู่ประมาณสองบาทสามสิบ แอดวานซ์นะครับ อืม ดักดานมาก ไม่ขึ้นเลย ก็เล่าเหตุผลมาให้ฟังมาตลอดแล้วนะครับ ว่ามันไม่ดีทั้งกลุ่มเลย คุณวันธนาสวัสดีครับเดลต้าเดลต้าจบไปแล้วนะเราพูด มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ new low new low short term อาจจะมี rebound บ้าง ก็ ก็ rebound ได้ว่า oversold มากนะครับแนวต้านอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบแปด ครับ เอโล เอ อี อาร์ โอ ไม่มี มี ไม่มี ที เอ นะครับ A E R O T A ไม่มีแต่ละตัว คุณอ่าน A P L อืม ก็พักเสร็จแล้วพร้อมจะขึ้นแล้วนะครับ ถัดไปหน้าสามบาทเก้าสิบเลยนะครับ โอเคมาดูภาพรวมตลาด ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังคงเน้นในกลุ่ม กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ที ดี ไอ อาร์ พี ไอ นวรัตน์ก็คึกคัก นะครับนวรัตน์เขาบอกว่า เจ้าของผู้บริหารบอกว่าปีนี้รายได้น่าจะ all time high เพราะฉะนั้นราคาก็เลยขึ้นไม่หยุดเลยสองวันแล้ว ก็มาหมดแผนเหมือนกันนะ ไอ ที ดี อะไรก็มา โอเค ดังนั้นก็ น่าจะตอบครบถ้วนนะครับ ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ก็หาหุ้นเล่นกันนะครับดูพื้นฐานดีๆหน่อยนะครับเดี๋ยวพอไปหนักๆเข้าช่วงท้ายๆเนี่ย จะเล่นแต่หุ้นเล็กๆเละๆยิ่งเละยิ่งขึ้นหนัก จะต้องต้องระวังตัวนะครับไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เล่นนะเล่นได้แต่ว่าต้องมีจุด stop loss นะครับว่ามัน ไม่ไหวก็อย่าฝืนต้องต้องเลิกเพราะว่าพวกนี้เนี่ย บางตัวสิบปีเล่นทีนะ นะครับก็ต้องระวังนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ